สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูนะคะ ขั้นตอนการเตรียมลำมันจะไปปลูกนะคะ พี่น้อง เสร็จละลำมันนะหมิวมาเบิ่งอยู่ละ
เดรับมันให้เพิ่นเบิ่ง
อันนี้เหรอ
นี่ลำมันลำมัน
อันนี้ยาวเกินไปอยู่
เอาซับซับซับ
อันนั้นลำมัน อันนี้คนมัน
อันคนกับมันลำกับมัน
คนกับมัน
คักคักเราตัดฟึบฟึบฟึบ
โทรมาแล้ว อยากให้ไปฮับแล้วน้องไร
ไหน
ถามเพิ่นไปนำอาบุ้ง มันโทรมาเรื่องหัน แม่มาฮับแน่เพิ่นว่า
ลำบ่ยาวเนาะ มันแล้วแต่พันธุ์มันเนาะ
หัวมันดีได้ล่ะนะ
อ่า
หัวมันเสียบขาดเลยได้น่ะ
เบิ่งแล้วค่ะนี่ อันนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ นี่เป็นนักเรียนนะคะนี่ อยู่ ม.4 ม.5 นะคะ นี่มาช่วยงานพ่อแม่
ม.6 ค่ะ
ม.6 เนาะ ม.6
ค่ะ ม.6 แล้วค่ะ
ลูกหลานเกษตรกรพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด วันหยุดได้นี่ ตัดฮากออกก่อนเนาะ กะเอาเนาะนี่เนาะ กะประมาณเนาะค่ะ
แล้วแต่ว่าเฮาเสียบลงเลิกหรือบ่เลิก เพิ่นบอกให้เอาส่ำนี้
กะประมาณนะคะ กะประมาณ
บางคนก็ว่ามัน
อันนี้แยกทิ้งนะคะ อันนี้คือไม่เอาเนาะ อันนี้ถิ่มเลยบ่อันนี้
ทิ้งค่ะ ทิ้ง
อันนี้ทิ้งเลยนะคะ ส่วนปลายๆมัน ปลายยอดไม่เอา เอาแค่นี้ค่ะพี่น้อง ใส่ผ้านี่ละ ซับเลย
บ่กล้าเอาอันนั้นคือพ่อใหญ่ค่าดอก ย่าน
บางคนก็ใส่เลื่อย ใส่เลื่อยเลื่อยก็ได้
เลื่อยนั่นแหละเพิ่นได้ไปหยิบน่ะ
ใส่เลื่อยก็ได้เด้อพี่น้อง
เพราะมัน 10 กว่าเข็ม
เป็นหยังมันตัดตะของบ่
ว้าย
วงเดือนบ่แม่นเลื่อย
อันนี้เพิ่นเอาเลื่อยเลื่อยเอา แต่ใส่ผ้ามันสิเร็ว ดูค่ะ งานฝีมือ วันพระเนาะมื้อนี้เนาะ ขันหมากเบงเนาะ บ้านเฮาเอิ้นขันหมากเบงเด้อค่ะ ฝีมือสวยงามมาก ตัดแล้วสิเอาไปใส่ต่อปะนี่มิว
เอาไปแช่น้ำค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัดเสร็จแล้วเอามาแช่น้ำแบบนี้นะคะ แช่น้ำไว้ 15 นาทีวะติ
ใช่ค่ะ 15 นาที
15 นาทีนะคะ มีส่วนผสมด้วยนะคะ นี่ไม่ธรรมดาแล้วนี่ แช่นี่ หอม มีกะปิ มีผงชูรสด้วยนะคะ
ค่ะ ผงซักฟอก
แล้วก็ผงซักฟอกก็สั้น ผงซักผ้านี่แหละค่ะพี่น้อง กะปิ กะปิอะไรยังอีกก็ฮะ กะปิ ผงชูรส
เอ็มร้อยด้วย
เอ็ม 150 ด้วยนะคะ สี่อย่างนะคะที่เพิ่นแช่ในน้ำนี่เด้อค่ะเด้อ สิมีสัดส่วนของเพิ่นอยู่
ตอนนี้ละมันหมด
ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะนี่ว่าต้องใส่กะปิด้วย มีกะปิผงชูรส เพื่อเร่งหยังกับเพิ่นว่าเร่งรากบ่ แล้วก็M150 ส่วนผงซักฟอกนี่ก็คือ ข่าหยังก็แม่เจ๊ ข่าเพี้ยบ่ ผงซักฟอกนี่ข่าเพี้ยพี่น้อง ป๊าด หน่อยเสือ แช่ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาใส่กระสอบไว้นะคะ อันนี้คือพร้อมปลูกนะคะ ต้องเตรียมไว้ก่อนปลูกประมาณ 2 วันค่ะ ใส่กระสอบไว้แล้วก็เอาไว้ไปปลูกแล้วค่ะเด้อ ก็คือต้องวางแผนไว้แล้วว่าจะปลูกอีก 2 วันข้างหน้านี่ก็ต้องทำแล้วค่ะ
ฮัลโหล โอ้ ได้ห้ามไปห่อข้าวต้มเฮือนงานเขาเจ้าหม่องเขาเจ้าตายนะ เขาเจ้าห่อข้าวต้ม
ค่ะ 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 พี่น้อง
อ๋อ เฮาอยู่เฮือนเฮาเด้
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ